ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
พี่เหนียว
แบบว่า
ที่เดิม
ไอ้โก้นั่งกับใครอ่ะโก้
นั่งสี่พี่นั่งสี่
นั่งกับใครบ้าง
ฮัลโหล EMP นี่รถอะไรบ้างอ่ะ
แทพี่จง
แล้วใคร
ใครต้องลงไฟมาขึ้นเอาผ่านก็ได้นะเปิดประตูรอรับอยู่
ไม่ EMP นี่คือยังไงอ่ะ
วง EMP เป็นไงวะ
ไม่ EMP มันคือแบบว่ารถแบบว่าทีนิดทีนิดหรือแบบว่ารถแบบพังเลยอ่ะ
อะไรกูนั่งรถ i8 นะกับแซม
ฮัลโหล EMP อ่ะ
ใครขี่ไอ้งอกอยู่อะวะมีใคร test ยัง
มาลองเลย
จอนหลังบ้านอ่ะจอนมันยิงหลังบ้านนะไปเขียวด้านหลังอ่ะไปเขียวกับสองอ่ะกับไปเขียวสองอ่ะเพื่อนถอยมาดิ
อ๋อรถ
ตัวแรกหล่นนะมึงปล่อยรถไอ้โจเลยเอ้ยปล่อยรถไอ้โก้เลยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่ครับมีใครได้ยินเสียงเพลงไหมครับ
เป็น
มึงติดลำโพงมา
รถหรือเปล่า
ติดลำโพงมาไอ้โจ
อย่าลืมเราลงนะจ๊ะ
อาจารย์ความแรงเท่าไหร่ก็ตกปะหรือไม่ตก
ยังไม่ test เลยเนี่ย
แค่นี้ก็ไม่โดนเนี่ยไม่โดนแล้ว
มึงลองยิงดิไอ้จอนลอง
ปืนเท่าไหร่พี่เพื่อนปืนเท่าไหร่อ่ะ
หลังบ้านตรงไปเขียว
ตรงที่ระยะปืนมันเหี้ยเพื่อน
ปืนเท่าไหร่ปืนสองเหรอ
ปืนหนึ่งไม่โคตรกากเลย
ปืนหนึ่ง
ปืนในนี่เปล่า
ระยะปืนสองก็กากเพื่อนมันเหมือนเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
ปืนหนึ่งไม่โคตรกาก
ไอ้รถใครวะ
มีคนในนี่ยังอ่ะ
รถใครอ่ะ
มีคนไปสเกลยังอ่ะพี่
ไอเกียร์
ไอ้สรุป EMP นี่คือพังเลยป่ะหรือ
รถเขาบ้างรถเขาบ้างรถเขาบ้าง
เขาพี่รถเขา
จะฟังไหน
สั่งไปเลยไกล
แวนสรุปยังไงเนี่ย EMP ยังไงเนี่ย
ข่าวบ้านซาเวียกับอีกคนไปจอดสะพานเหมือง
เขาอยู่นี่
เดี๋ยวมาจอดหน้าคุก
เขาขับมาทางโฮมโปรอ่ะ
ล็อกรถสีแดงกดล็อกรถสีเขียวนะ
แล้ว EMP นี่คืออะไรพังเลยป่ะหรือรถช้า
ช้าไปพี่น่าจะพังเลย
มึงหันหน้าดิ
โฮมโปรนะ
มึงหันหน้าดิ
โฮมโปรนะมันจอดใต้สะพานเหมืองก่อนเดี๋ยวไปเล่นโฮมโปรเดี๋ยวไปเล่นโฮมโปรมาใต้สะพานเหมือง
โอเคโอเค
มุมมาใต้สะพานเหมืองมุมมาใต้สะพานเหมืองมันอยู่เลนไหนอะ
อยู่หน้าโฮมโปรเลนทางซ้ายเลนซ้ายอยู่ข้าง
มึงอย่าลืมมึงอย่าลืมไอ้นี่นะ
อยู่ข้างในหน้าโฮมโปร
รถจะลบ
ไฟมันไอ้ถ้าไฟมันมีหิน
มันจอดข้างในลานจอดเลยใช่ไหม
โฮมโปรอ่ะ
รถลบบอกกาย3 นาที
พี่ปีมันจอดข้างในลานจอดเลยรอ
รอได้มั้ง3 นาทีรอลบ
โอ้ยมันเยอะกว่า
นะล็อกรถนะตัวยูนะ
ล็อกไร
ปิดชื่อตรงวอลยังไงวะพี่ปิดได้ปะ
เจตัวเจ
ตัวเจพี่
เจมันจะน้อยลง
ขอบคุณพระเจ้า
ที่สภาบรู้ใจโทรมาบอกว่าที่นี่ไม่ให้ทำเจรยำนะครับ
เดี๋ยวค่อยพาแวน
โทรบอกที่นี่ไม่ให้ทำเจรยำนะครับ
ค่อยพาทีเดียว
มันมึงฟังนะโฮมโปรมันมีหินตรงรางรถไฟกับตรงกลางนะชุบร้อยอ่ะ
ลองแล้วคันนี้ดีกว่าแท็ก
ดีทักดิเฮีย
ไม่เห็นรถเรืองแสงบ้างรถเรืองแสงบ้างรถเรืองแสงบ้าง
ผ่านทั้งโกงนะ
ลองพี่ลองขับแล้วใช่ปะ
อุ้มสี่อ่ะ
จะเล่นเหรอ
ที่เห็นจะโดดอ่ะ
ไม่
ด้วยดีนะ
รอ
ไอ้อุ้มสี่ได้
เรื่องหน้าใครพี่เรื่อง
ไปนึงเพื่อนช่วยกันหาที่พาวเลยตอนนี้ที่พาวอยู่ไหนบ้างวะ
ว่ะที่เผาลืมเลย
นะ
ตับตับไอ้ทุย
แต่ว่าถ้าเจอแก๊งแบบว่าไม่มาต้องหนึ่ง
มาถึงอะไรนะ
ที่เราน่าจะเหมือนไม่เหมือนบอลหลังมั้งไม่มีไม่มี
ไม่ ถ้าเราเจอแก๊งเมมเราต้องอุ้มหนึ่ง
ขอแป๊บนึงครับ
กระจายเคสเรา
แต่ลองดูก่อนว่าเป็นไงต้องดูไฟว่าเป็นไง
เดี๋ยวบอก
ถ้าดูไฟรู้สึกมันแบบว่าไม่ยากมากอะก็ มัน
น้ำมันพวกมึงควรซื้อนะเพราะว่าที่นี่มันเติมน้ำมันมันต้องลงรถอยู่แล้วอ่ะมึงกำลังซื้อถังน้ำมันไปก็ดีนะมันไม่ใช่แบบว่าขับผ่านแล้วเติมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อตอนอุ้มค่อยซื้อตอนอุ้ม
ซื้อตอนอุ้มก็ได้ค่อยซื้อเฟสอุ้มก็ได้
ใช่ก็ซื้อเฟสอุ้มชิว ที่ถึงจังเลยครับทุกคนทุกท่าน
ไกล
ไม่ครับพี่
ทำไมไม่ให้พี่นุ๊กขี่เองออกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไอแปด
ดำไป
เสียงไอ้โทนี่โคตร
เรืองไอ้สัตว์
เอ้ย
ดูเกยทำไมต้องว่า
อะไรพี่
ผมไม่ปลดลิมิตพ่อนะ
เสียงไอ้โทนี่วันนี้เสียงไอ้โทนี่วันนี้โคตรสดชื่นอ่ะ
ใช่ป่ะโอ้โหคิดถึงจังเลยอ่ะ
เพื่อนแล้ว
อยู่บูมอ่ะอยู่บูมอ่ะ
สดใสอ่ะ
ไม่ถ้าอยู่บูมอ่ะพี่เหนียวอยู่บูมอ่ะ
เอ้ยพี่
เรา
เพื่อนแล้วอุ่นใจไว้
ขับไปโฮมโปรเลยสัตว์
ไอ้นี่ดิ
เดี๋ยวพี่ตามหมอพี่
ปืนไกลไอ้บิน
ไม่มึงรอ1 อาทิตย์ดิเดี๋ยวรถ
ไอ้บิลลี่เล่นบิลลี่เล่นท้ายากเลยบิลลี่ยิงแม่ตกรถเลยสัตว์เอาดิ
ถ้าเลยถ้าอยากเลย
ไกลจัดเลยเหรอ
ยิงแม่ตกรถรถแม่งหายรถไม่รถแม่งลบไปเลย
อยากรู้ว่ายิงถึงระดับไหนวะ
มึงก็ลอง
นี่ลองไปเล่น
ลองเลยไม่พี่ค่อย
ถ้ามึงโดนก็ต้องไปอ่ะเพื่อนแค่นั้นแหละ
พี่เฉินพี่เฉิน
ว่าไอ้แวน
ผมมีวิธีนะ ตอนใกล้รถจะลงใช่ป่ะพี่ส่งคนไปหม่ง
50อ่ะ50อ่ะเออ50อ่ะ
ยิงรถหนึ่งนะ
ตอน50อ่ะ
นะตอนเนี้ย
น่าสนใจนะ
ตอน50วิอ่ะพี่30วิก็ได้
แชบแชบแชบตัวแชบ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 
30วิ30วิ30วิพี่30วิอ่ะ
30วิแล้วเข้าไปเลย
เออ30วิอ่ะ
พูดเป็นปุ๊บแล้ว EMP แม่งเลย
ผม EMP ลูกแรกใช่ไหมพี่
ฟังก่อนฟังก่อนขอเนี่ยขอไอ้บินมันอยู่ไหนอยู่หน้าโฮมโปรเลยเหรอ
หน้าโฮมโปรใช่มันเซ็ตรอนนะมันเซ็ตรอนมันเซ็ตรอน
แต่พี่ว่าต้องสองลูกเว้ยเพราะว่าลูกแรกพี่ว่ามันไม่ดับเว้ยมันต้องถอยอีกเว้ย
ไอ้ยิงกูไอ้เหี้ยกูโดนยิง
ไม่ดับเลยพี่หรอ
EMP กิ้วไงกิ้วกิ้วไปกับแซม
ขยับรถดิ
กิ้วไปกับแซม
เนี่ย30แล้ว30แล้ว30แล้วขับเลย
เร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยเอารถไปไหน
ไม่ให้สองคนไปให้สองคนไปเออ ให้แซมก่อนกี่ใบ
สะพานไปจอดใต้สะพาน
ให้บินนี่ให้บินยิงเรื่อยๆให้บินยิงเรื่อยๆอ่ะ
พี่แท็กเท้าบนหัวนะ
กูกระเด็น
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ทำ
อะไรนะ
ไอแซมอย่างเงียบ
แซม
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
แซมกิ้ว
จอกกระจายเขาจอกกระจาย
10 วิอ๋อ
ไม่มึงอันนี้ไปเลย
ไม่เอาตัวที่ได้
เอาได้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 แซม5 วิ5 วิ
ปากยังแซม
เยอะกว่าเยอะ
สวยหมูมาค่อยๆขยับมา
มาไกลมาไกล
ไม่เข้าไปบัมเจ้าวันแรกเข้าไปบัมอย่าเข้า EMP นะแล้วเข้ามา
รถไอ้งอกสีดำข้างหลังใครอ่ะ หลัง
จังหวะแรกเข้าไปชนลึกๆแล้วถอยมาเลนซ้ายเข้าไปชนลึกๆเข้าไปชนลึกๆขับเข้าไปชนลึกๆเข้าไปชนลึกๆ
มาแล้วมาแล้วชน
จะตายจะตาย
เฮ้ยโดน EMP โดน EMP
ก็ลงไปเอาแซม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูไว้มากูต้องการ EMP มึงต้องการ EMP
เฮ้ยจะตาย
เอารวมหน่อย
ตรงไหน
รวมหน่อยรวมที่หน่อย
มาลงตรงกลางมาลงตรงกลาง
เฮ้ยเอาผู้หญิงสีแดงได้ปะ
พี่บิน
เฮ้ยมันลง EMP นะโฮมโปรอย่าเพิ่งเซ็ตก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไอ้แวนไอ้แวน
ใครเสื้อเหลืองกลับมาเสื้อเหลืองกลับมาเอ้ย
มา
กลับมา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 
กลับไม่ได้พี่กลับไม่ได้พี่กลับไม่ได้ไอ้แวนไอ้แวนไม่เอา
กลับได้
เฮ้ยปืนหล่นปืนมันหล่นนะปืนหล่นปืนหล่นปืนหล่นมีใครมาเอาได้ปะ
ไฟกันให้ไปไฟกันให้ไป
เฮ้ยฮัลโหลเอาศพมาฝั่งผม
เฮ้ยเอาศพมาขวาเอาศพมาขวา
เอาศพมาขวาเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
หลังใครอะใครวิ่งไปอะรถดิ
ไกลมาขวาไกลไกลไกล
มึงกับพี่เล่นโฟกัสไฟติ๊บมึงกับพี่เล่นโฟกัสไฟ
ไกลปล่อยศพเลยเดี๋ยวพี่ไปเอาไกลไกลปล่อย
มาโดนหน้าโดน
เรื่องความยาวเลย
ขวามาเลนขวามาเลนขวามาเลนขวาเอ้ยอย่าวิ่งเลนซ้ายสองคนอย่าวิ่งเลนซ้ายมาเลนขวา
ต้องเอาผ่าน
เล่นขวานะเล่นขวานะ
ตั้งครับต้องเอาผ่านไม่ต้องเข้า EMP นะอย่าเข้า EMP
เฮ้ยเอาศพเข้า EMP นะเขาจะได้มาหมุนไม่ได้
โดนยิง
มันหลุดเยอะมันหลุดเยอะมันหลุดเยอะ
มาหน่อยมาต้องเอาผ่านหน่อยมาต้องเอาผ่านหน่อยมาต้องเอาผ่านหน่อยเอาผ่านเขา
มัน
บ้านเราตรงบ้านตรงบ้านมาหน่อยมากันหน่อยเวอร์เทคมาเวอร์เทคมาต้องเอาผ่าน
เข้า EMP ไว้
เวอร์เทคมาต้องเอา
เอาศพเข้า EP อ่ะกับศพ EP กับศพ EP
ได้ยินเห็น
ศพตายอุ้มศพออกนะศพตายอุ้มศพออก
ไปเลยไปเลยไปเลยใครวะไอ้เขียวไปเขียว
เฮ้ยเอาไม่ได้ไม่ได้ออกออกไม่ได้ออกออกพี่
ล้มหมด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 ล้ม
เฮ้ย
ไปรถคนอื่นไปรถคนอื่นแบ๊
พันขยับมาลูกนี้พันขยับมาลูกใหม่
ตกรถนะตกรถนะแป๊บนึงนะ
เปเปมาเฝ้าหลังหน่อยเปม
นี่มีปืนอยู่ว่างอ่ะมาอุ้มศพข้างหลัง
เฮ้ยโหลมันเพื่อนเอาศพออกเยอะนะพี่สองสามศพนะโหลพ่อ
ไปหนึ่งชนะก็ไอ้นี่เหมือนกัน
มันหนึ่งมันหนึ่งขึ้นรถไม่ได้เว้ยกูอยู่ในไฟตอนเนี้ย
ล้มล้มล้ม
ช่วยหน่อย
ล้มด้วยมีคนซ้ำแทนหน่อยดิ
ถ้ากู้ไม่ได้ไม่ต้องฝืนกู้ถ้ากู้ไม่ได้กลับมาปิดตรงกลางเลยไม่ต้องฝืนกู้แค่คนเดียวเดี๋ยวไปกู้ที่หลังได้
กายกายถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่เรียกเรานะกายกายกายดูสโคปไว้
ปืนเขาอยู่ไกลนะปืนอยู่ปืนไอ้แบบสองคันนะ
ไม่เคลียร์ไฟ
สองคันนะ
แซม
อีกคันด้วยอีกคันด้วยยักษ์ฟังไหม
คนล้มตรงกลางคนนึงเห็นบ้าตรงกลางยิงหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ทำอะไรบ้าง
อีกคันอีกคันอีกคัน
มันยิงหลังบ้านเรา
แล้วเฟอร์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 
ปั๊มได้โน
หนึ่ง
เฟอร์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 
ปืนเลย
โดนจริงนะ
กูมาแล้ว
ตรงเฟอร์ด้วยตรงเฟอร์ด้วยตรงเฟอร์ด้วยเฟอร์ด้วยคันนึง
ล่วงอีกล่วงอีกล่วงอีก
ล็อกเฟอร์ไว้ล็อกเฟอร์ไว้ล็อกเฟอร์ไว้วิ่งหาวิ่งหาวิ่งหาเฟอร์หน่อย
ได้ป่ะพี่บัมบัมเฟือออกให้มามาข้ามมาข้ามไหนมาข้ามไหน
ข้างไหนใครอยู่ใครอยู่
ได้ปืนเลยนะ
หมดยังต่อไปกลางไฟอะกลางไฟหมดยัง
เหลือคนเดียวเหลือคนสองคนเหลือสองคนเป็น
ไม่งั้นถือศพขึ้นรถไหมถือศพ
แบ่งกลับมาถือศพกันนะคาเท้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปซ่อมพร้อมกันพี่กลับมาถือศพติดมือ
ปืนไม่ได้จับ
ใครไม่ได้มีคนเล่นอ่ะใครไม่ได้มีคู่เล่น
ไม่ได้ไอ้ให้โก้พี่ให้โก้โก้
เนี่ยแบ่งกลับมาถือศพติดมือหน่อย
ปากกายหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวปากกายหน่อย
อยู่ไรแท็กหลังโฮโป
ไม่เอ็มพีลูกกลางนะเอ็มพีเลย
พอที่เหลือกลับมาถือศพติดมือ
โฮโป
หายไปพี่โท
ตกเขาไปไหน
รถใครไม่ได้อยู่นี่
ไม่รู้อ่ะ
เขาตายแล้วอ่ะเขาตายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้วินหายไปแล้ว
เขาตายไปแล้วหายไปแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปบ่นให้มันถือศพไหมกลับมาถือศพ
กลับเข้ามาในไฟแท็กอะ
EMP ลูกกลางอ่ะศพอยู่ EMP ลูกกลางน่ะ
ตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย
ใครว่ามาเอาศพหน่อย
ที่ไล่ไหวเฮียแต่คิดได้ปืนผู้พี่แม่งสั้นว่ะมันขับวนเล่นอ่ะอยู่หลังโฮปโปอ่ะ
อยู่ผมไล่อยู่ผมมาผมอยู่อาทิตย์ผมอยู่อาทิตย์นี่
มีปืนด้วยเนี่ยเออเดี๋ยวไล่หน่อยดิ
ไอ้หลงเพื่อนมันถือศพหน่อยมันถือศพหน่อยเร็ว
กลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เอโก้มาปลดล็อกรถ
เอาศพมารวมกันดิจะได้รู้
มีใครไม่ได้อยู่ในไฟป่ะเพื่อนหายไป5 คนนะน่าจะโดนเอาออกป่ะ
เอาออกเอาออก
มีคนหนึ่งออกแน่ๆแล้วหนึ่งอ่ะ
ไม่งั้นคนตอนไม่ตอนนี้ต้องกลับมาถือศพก่อนจะได้นับศพ
ไม่ฟังก่อนเหลือ3 ศพเหลือ3 ศพที่อยู่ตรงกลาง EP เนี่ย
ต้องกลับไปเอาไอ้ถ้างั้นปืนต้องกลับไปเอาแล้วปืนต้องกลับไปเอาแล้ว งั้นน่ะคนที่ไม่ต้องอุ้มอ่ะคือบิลลี่นะเพราะว่าบิลลี่ปืนไกลสุดอ่ะต้องให้บิลลี่เล่นนะต้องให้บิลลี่เล่นเล่นแบบ
แป๊บนึงผมไล่อยู่ตอนนี้
1008
ติ๊บมึงกลับมาถือศพกับพี่ดิติ๊บคือเราสั้นมึงกลับมา
ดีนะเอง
กลับมา
ไว้ใจได้เสมอ
ไอ้โหลมาถือศพหน่อยเพื่อน
ต้องแยกศพปืนป่ะพี่เขาช่วยได้นะ
ควรจะ
อุ้มเลยเหรอพี่
ควรจะเคสที่มึงจะเม้มอ่ะต้องเป็นเคสต้อง
ต้องปล้นดูต้องปล้นดูดิปล้นดู
ไม่
ต้องปล้นของอ่ะผมว่าปืนคนหนึ่งตรงศพอ่ะ
มึงปล้นเช็คแต่ไม่ปล้นของได้ปะปล้นเช็คเขาได้ปะว่าคนไหนปืนอ่ะ
กดอะไรวะพี่
กดจีกดจีกดจี
กดจีกดจี
กดจีกดจี
ไม่ได้วะ
ไอ้โหลตรงกูอีกศพนึงมาเอาหน่อยโหล
มึงอุ้มไว้ดิ
เร็ว
ถือปืนปล้นไม่ได้
ไอ้ฮัลโหลเพื่อนใครไม่มีศพเนี่ยตรงกูเนี่ย
ไม่ปืนไม่ปืน
ไม่ใครเจอ
อะไรได้บ้าง
ของเขานะอย่าหยิบของอย่าหยิบอย่าหยิบไม่ปล้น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 
ปล้นดูปืนปล้นดูปืนเฉย
ใครเจอปืนไว้รถเขียวไหมไว้รถเขียวไหม
อุ้มไว้ไหมพี่
ปล้นนะอย่าปล้นนะ
ผมเวลสอง
ผมยืนอยู่บนรถด้วยคนที่มีปืนอ่ะอุ้มคนมีปืนมายืนบนรถกับผมก็ได้พี่
เจอคิวเจอคิว
ไปมีปืนใช่ปะ
ใช่พี่ตรงผมคือศพมีปืน
หนึ่งได้คือหนึ่งกำลังกลับไฟ
บนรถกบอ่ะพี่
ใครที่ไม่มีศพในวอลอ่ะกดพูดได้ปะเอ้ยบอกมาเลยว่าใครไม่มีศพบ้างจะนับคนที่ไม่มีศพ
ไปหานี่ไปหาไปรถกบรถกบรถกบโจไปรถกบ
เขาเหลือ2นะ ศพเขาเหลือ2อ่ะใครว่างมาอุ้มหน่อย
เราได้ปืน3 คนพี่ได้ปืน3
ในวอล20 คนอ่ะมีใครไม่มีศพบ้างอ่ะบอกหน่อยได้ปะ
ศพเหลือนะศพเหลือ2นะ
พี่ไม่ได้ถือนะมา
ศพเหลือ2อยู่ในไฟ
จอนถือไปอันคนหนึ่งอ่ะเหลือคนนึง
กูได้คิวคืนมากูได้คิวคืนมา
จอน
ให้คิวมาถือนี่ไง
เดี๋ยวโดน
ต้องปืนสองป่ะต้องปืนสองให้คิวถือได้ป่ะ
เร็วเกินมันเกิด
คิวถือได้ป่ะแล้วมึงไปไล่ช่วยดีกว่า
ชีวิตเดียวจบเลย
ยิงกันหงุดหงิดอยู่เพื่อนยิงไม่ตก
มันไม่ใช่แบบปืนหนึ่งปืนหนึ่งมันกากเกินว่ะ
ไม่
ปืนสองก็แกรกอย่างนั้นอ่ะเออ
เฮ้ยแวนหายไปไหน
แถวนี้ไว้ทิศที่ว่าเพื่อน
ไอแวนหายนะไอแวนหายนะ
ผมขับวนหาได้
ใช่มึงวนหาเลยเดี๋ยวพี่ไปช่วยหา
ไอแวนโดนเหรอ
ไอแวนหายนะ
มันไม่มีจีไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีจีอะดิ
มันจะหาเจอ
ต้องหาเองไม่เมื่อกี้กูเจอ
คิวไหมอ่ะคิวเอาศพพี่ไปเลยคิว
มันไม่มีจีเพื่อนนี่หว่า
พี่
กลับมารอเล่นเฟดอุ้มดีกว่าพี่มันหาย
ก็ต้องเฟดอุ้มไหม
มันโดนแต่ผมไม่โดน
อุ้มไปเลยเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่ได้พี่ทิศมีศพปะ
อุ้มไปก่อนพี่แล้วก็ต้องเมมมาพี่
มีแค่พี่บินกับพี่ทิศนะไม่มีศพอ่ะเท่ากับว่าเรา
พาเราหรือเปล่า
18นะ
เอา
เอาไอ้
โคตรโหดไหม
กิวมี
ต้องขึ้นรถแรงไปต้องขึ้นรถแรงต้องขึ้นรถแรงต้อง
ไม่มีศพเหลือคนนึงเนี่ยตรงผมเนี่ยตรงผมมีศพหล่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อย
พี่มาพี่
ไม่ตรงผมมีศพว่างอันหนึ่งนะไม่มีคนอุ้มอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไอ้พร
ในผมโปเลยนี่ซ้ายพี่เลี้ยงซ้าย
ไม่มีใครขับแท็กบ้างกับพี่
ได้ออกไม้เดียว
พี่ขับแท็กไอ้ไปพี่ขับแท็ก
มาถึงไอ้แป้นเหรอ
พี่เปรมอุ้มไปพี่คนนี้
เปรมปืนให้หน่อยว่ะเปรม
ซ่อมรถ
พี่เอาตัวปืนไปได้
สลับศพไงสลับศพดิ
แท็กนี่นะ
ดูหน้าต้องดู
แท็กมันดีสุดเพื่อน
แท็กดีสุดแล้วแท็กดีสุดแล้ว
มันโดนยิงตายเหรอ
แลมโบอ่ะผมว่า
แท็กดีสุด
มีใครไม่มีรถป่ะตอนเนี้ยจะได้พามันไปพาวมีป่ะ
พี่
เฮ้ยพามาดิพามาดิ
งั้นขึ้นรถละมูไปพาวแซนดี้ไวๆไวๆจะได้
รถผมว่างพี่
เร็ว
พามาดิ
เฮ้ยเขาส่งเขาบอกว่าเฟอร์ดีสุด
มาที่ไหนวะพี่
มาเนี่ยไม่ใช่แท็ก
ไอ้เฟอร์ดีสุดเฟอร์ดีสุดไม่แต่ว่าเฟอร์มันมีคันเดียวไงแล้วลองมาจากเฟอร์ก็ต้องไปแท็กปะ
เขาบอกไอแปดแต่ไม่ใช่อ่ะกูบอกให้ไม่ใช่
ไอแปดว่าไม่ไอแปด
พาที่ไหนวะพี่
แล้วเราไปลงไหนเนี่ย
อาจจะกลับกัน
แซนดี้พี่
พาว
ไม่คนที่นั่งคนเดียวแล้วรีบรถเสร็จแล้วไม่ต้องมาก็ได้นะกระจายรอห่อเลยเดี๋ยวนับในวอลให้คนที่ไม่ได้
พี่แวนหายพี่แวนหาย
มันทำอะไรไม่ได้ว่ะโทนี่มันไม่เห็นจีเพื่อนพี่ว่ายังไงก็ต้องห่อไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยเวน
ถ้ามันห่อแล้วปล่อยให้บิลลี่ช่วยไหม
ตัวดูอุ้มวะ
โชคนั่นแหละบอกว่าโชคดีนั่นแหละบอกว่าโชคดี
ไอ้บินถ้าเจอบอกนะสปอตบอกนะ
แล้วผมลงรถไปช่วยเพื่อน
เดี๋ยวตอน15จะสั่งห่อนะ15จะสั่งห่อนะหาจุดจอดอะไรเองนะ15นะ
มันมึงไอ้ที่กูอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายกูมาซ่อมรถ
คิดว่ามันเอาเข้าเหมืองหรือเปล่า
กูว่านะที่เหลือน่าจะถือขึ้นมือไว้เพราะระแวกนี้ไม่มีละ
สี่คนถูกไหม
ใช่สี่คนเพราะเมื่อกี้กูเจอแค่คิวคนเดียวอ่ะแล้วกูขับวน
อย่าลืมนะ
ต้องพาไหนวะ
อย่าลืมนะเติม
ต้องพาซ้ายหรือขวาวะ
นี่นะ
เห็นแต่กูเห็นมันมีเฟอร์คันหนึ่งเอาเพื่อนออกไปเฟอร์อะเฟอร์แน่
ๆแล้วจะเห็นคันเดียวกับกู
อะไรนะพี่
ตอนนั้นกูรถกูเข้าไป EMP แม่งพังเลยเว้ยไอ้สัตว์
แล้วตัวที่มึงไล่เคสได้กิวคือเฟอร์ป่ะหรือไม่ใช่
เฮ้ยเร็วกายจะสั่งห่อแล้ว15มันสั่งห่อ
คืออะไรกระจายเลยใช่ป่ะกายหรือว่า
กระจาย
ไม่ไอเดี๋ยวว่าเมื่อกี้ในวงไฟเจอแลมโบมันป่ะแลมโบมัน
เจอเรืองแสงเรืองแสง
โอเค
มามีใครยังไม่พอไหมลงรถมีใครยังไม่พอไหม
กู
ห่อไวมาก Let's go
บอกให้เราปล่อยไปเลยแวนบอกช่วยได้
ไม่เล่นในเมืองได้ป่ะเผื่อกูเจอฮอในเมืองกูจะได้เคสในเมือง
พี่รู้จักไหมพี่โด
พี่เปรมมายังพี่
ไป
ไม่ต้องเล่นในเมืองนะ
โอเครอพี่เปรมนิดนึงไม่ตอนนี้ใครพร้อมแล้วลงรถเอาเขาช่องรอเลย
พี่รู้จักป่ะผู้หญิงคนเนี้ย
ไม่นะ
มาได้เลยได้เลย
เหมือนมันห่อเพื่อนเรานะมีห่อออกนะ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาห่อเพื่อนเรานะ
เลย
ไม่รู้จักแต่ทำไม
ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
บนเขาไอ้นี่
อย่าคนนะอย่าคนนะเขาแหลมห่อ
ห่อแล้วเป็นท่าเดียวกัน
ห่อเลยแต่ไม่มีใครว่ะ
ตำรวจมาอย่างไวอะ
ไปละ
เข้าแล้วนะตำรวจเข้าแล้วนะทะเลทราย
ฮอบินออกจากแซนดี้ไปเก่าๆกันลำนึง
ไอ้เหี้ยเราอุ้มสี่เลยวะพี่
เมื่อกี้อันนี้คือกิวคืออะไรเมื่อกี้
เงียบจัดเลย
พี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ธรรมดาน้องธรรมดา
เงียบในเมืองเงียบ
เขาโปรดเหรอเขาโปรดเหรอ
ตู้หมูตำรวจไล่ผมแล้วพี่
โอ้กูเจอแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่อยู่แล้ว
กูเจอแล้วพี่กูขอตรงนี้มากูเจอแล้ว
จะตำรวจไอ้เหี้ย
ได้ศพเพิ่มนะได้เพื่อนเพิ่ม
เอ้ย
โดนฮอไล่แล้ว
ใจเย็น
ทันลงเลย
ไอ้
ฮอไล่แล้วนะพี่โดนฮอไล่แล้วนะ
ฟังก่อนหาย46หาย46
โดนฮอไล่แล้ว
ก็ยื้อไปดิ
เอ้ยต้องเข้าเมืองนะต้องเข้าเมืองต้องเข้าเมืองว่ะ
เลยขึ้นโอเคไปเลยขึ้นโอเคไปเลยไปเลย
แต่รถโคตรแรงอ่ะ
ผมต้องเข้าเมืองพี่ไม่งั้นตลอดไม่ได้
ขอใช้วอลนึงดิ
ทำธรรมดา400
เฮ้ยขอใช้วอลนึงดิ21คนตอนนี้มีใครไม่มีศพบ้างอ่ะ
มีกู
ครับพี่
2 3ถืออยู่19ขอหาย2เคสพอ
พี่มีรถตำรวจอยู่
เฮ้ยเฮียพี่นุ๊กรถตำรวจพี่นุ๊ก
เออแล้วชี้ออกขึ้นเขาแล้ว
น้อยจัง
รถตำรวจนะ
มีฮออยู่บนส้มฮอตำรวจรถตำรวจอยู่บนส้ม
2แล้วกัน
ตกปลาเก่า
เมืองเงียบไป
โดนไล่หนึ่งคัน
เขาค่ายโล่งนะเขาค่ายโล่งนะเขาค่ายโล่งเขาค่ายโล่ง
เฮ้ยพี่มีใครตัดให้ผมนะบ้าตำรวจหนึ่งคันตรงสะพานไอ้ตรง
ตำรวจไล่
ไทยทหาร
ไกลว่ะ
คือโดนตำรวจไล่
ที่ไปได้นะที่ไปได้นะแต่ว่าเชี่ย
อุ้ยแต่ห่างอยู่พี่ไม่เป็นไรละ
แล้วไล่เขาก็หันระวัง
ดูแล้วไกลอยู่ไกลอยู่พี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นเขาดีกว่า
อยู่เขาค่ายนะ
ผมเลยมา
ใครเจอญาติมันมึงเรียกนะใครเจอญาติมันอ่ะ
มันจะเจอยังไงเพื่อนมันไม่มีจีกูอยากรู้มากเลย
ไอ้ญาติมันถ้าเกิดโดนไล่อ่ะโดนไล่อ่ะ
บอกดิ
เกิดเจอห่ออะไรเงี้ยมึงก็ถามก่อนเลยว่านี่ใช่เพื่อนไหม
ถ้ามีแสงสีน้ำเงินกับแดงบนหัวนี่ญาติ
มีห่อตอนนี้น่าเป็นแก๊งเราแก๊งเดียวป้าที่ตีอ่ะมันน่าใช่นะ
ใช่แก๊งเราแก๊งเดียว
รถสีดำเว้ยแค่นี้ฝั่งมันสีเทาเว้ย
มาแล้วนะพี่ผมมาแล้ว
กังหันอย่ามานะตำรวจนะกังหัน
รอบละหนึ่ง
แวนเอาแวนมาหน่อยพี่
พี่ผม
คิดถึงมัน
นะครับผมเพิ่งหลุดมานะครับพี่ระวังนะครับ
ตึงมากจอ
ที่บอกวิ่ง 700อ่ะ
ไม่พี่ให้ผมไปจับพี่ให้ผมไปจับไหมล่ะเอาไหมพี่เฉิน
จับรถผบ
นะผบขับอะไรอ่ะพี่ผบขับอะไร
ได้จริงเหรอวะไอ้
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย Look to คนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้